พร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ โยค่ะ นางสาว Thanyarat Chitcholtan ค่ะ ผู้จัดการหน่วยของบริษัท FWD ค่ะ สาขาภูเก็ตค่ะ โยให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของประกันสำหรับผู้บริหาร ทั้งในรูปแบบของบริษัทและบุคคลธรรมดาค่ะ ประกันการลดการจ่ายภาษีค่ะ ทั้งในรูปแบบของบริษัทและบุคคลธรรมดาเช่นกันนะคะ มั่นใจไว้ใจอยู่ได้เลยล่ะค่ะ ด้วยประสบการณ์ของการบริการในด้านของประกันนะคะ 16 ปีของการบริการค่ะ ธุรกิจทำไมถึงเราอยู่ในธุรกิจนี้ใช่ไหมคะ ธุรกิจอาชีพของประกันเป็นอาชีพที่มีความมหัศจรรย์ เป็นอาชีพที่ได้ช่วยเหลือคน เป็นอาชีพที่สร้างคนให้ประสบความสำเร็จ นี่คือเสน่ห์ของด้านประกันค่ะ และเป้าหมายของธุรกิจที่โยตั้งใจเอาไว้นะคะ ในส่วนตัวนะ โยต้องตั้งใจอยากจะสร้างคนให้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ที่เขาตั้งใจ เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเพื่อให้คนคนนั้นเนี่ยได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เขาตั้งใจค่ะ นั่นคือเป้าหมายของโยค่ะ และธุรกิจของโยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของด้านประกันมีคุณค่าอะไรให้กับคนอื่นเขาบ้าง ที่สำคัญเลยค่ะ ด้านประกันชีวิตเป็นการสร้างคนให้ประสบความสำเร็จ เมื่อไหร่ที่คนรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้ว จะส่งต่อความสำเร็จนี้ให้กับคนอื่นต่อ นั่นคือเป็นการสร้างสังคมให้มีธุรกิจให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ ความสำเร็จและกับความสุขนะคะ มาคู่กันอย่างไรสำคัญที่สุดค่ะคนเราความสุข เวลาคุณจะทำอะไรก็ตาม ทุกคนอยากได้ความสุขหมด อะไรก็ตามที่คุณตั้งใจที่จะทำคุณทำเริ่มต้นจากความสุขและความตั้งใจทำความสำเร็จจะตามมาทันทีค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณทำด้วยความสุขที่คุณมี ความสำเร็จจะตามมาด้วยความตั้งใจที่คุณทำมันมาจากความสุขที่คุณมีค่ะ และช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดนะคะ อย่างก่อนหน้านี้ของกลุ่ม BNI Signature เราได้มีการ recharge กลุ่มค่ะ เพราะจำนวนคนไม่ถึง แต่ตอนนี้เราได้ฝ่าฟันและท้าทายความสามารถของเราจากจุดเดิมจุดนั้นนะคะ ตอนนี้สมาชิกของเราเพิ่มเป็น 46 ท่าน ด้วยความร่วมมือร่วมแรงใจของสมาชิกในกลุ่ม BNI Signature ตอนนี้เรากำลังจะตั้งเป้าให้ถึง 55 ท่านค่ะ โอเค สิ่งที่อยากจะฝากบอกกับนักธุรกิจทั่วไปนะคะ คือหากคุณกำลังมองหาสิ่งนี้อยู่นะคะ เช่น connection ดีๆ ค่ะ โอกาสที่ดีๆ ค่ะ หรืออยากได้เพื่อนที่ดีๆ ที่ช่วยหาให้คุณได้ หางานให้คุณได้โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวค่ะ ถ้าคุณอยากได้คุณต้องมาที่นี่ค่ะ BNI Signature Chapter ภูเก็ตค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากฝากบอกนะคะว่าขอบคุณมากๆ ขอบคุณคนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับโยคือคุณปนันศรีทัศน์ที่เชิญให้โยมาเจอในกลุ่มที่ดีๆ เจอบุคคลที่ดี เจอเพื่อนดีๆ เจอโอกาสดีๆ ณ สถานที่แห่งนี้ และที่สำคัญที่โยจะต้องไม่ลืมเลย BNI Signature ค่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยได้เจอเพื่อนดีๆ เจอโอกาสที่ดีๆ ที่ทำให้เราเนี่ยได้เติบโตไปด้วยกัน และอย่างที่สำคัญเราไม่ได้เดินไปคนเดียวค่ะ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งค่ะ BNI Thailand ที่มอบโอกาสดีๆ มอบกิจกรรมดีๆ ที่ทำให้เราได้มีการปรับตัว หรือให้เราเนี่ยได้เป็นคนที่มีความเก่งขึ้น ให้เรามีการพัฒนาตัวเองขึ้นโดยที่ไม่หยุดยั้งค่ะ และสัญญาว่าเราจะทำมันให้ดีที่สุด ยิ่งให้ยิ่งได้รับคำนี้อยู่ในหัวใจของโยค่ะ โยคีแมน ขอบคุณค่ะ